สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กองทัพระบุว่าฝั่งกัมพูชาได้ยิงยั่วยุฝ่ายไทยแต่ว่าเราตอบโต้กลับไปทำให้กัมพูชาล่าถอยตอนนี้ติดตามสถานการณ์อย่างเข้มข้นครับ กองทัพบกรับรายงานจากกองทัพภาคที่สองพบทหารกัมพูชายิงปืนเล็กจำนวน สามถึงห้า นัดเข้ามายังแนวลวดหนามป้องกันตนเองของฝ่ายไทยในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ด้านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเปิดเผยว่าได้รับรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายไทยได้ตรวจพบทหารกัมพูชาลักษณะจะเข้ามาในอธิปไตยของไทยใกล้กับเขตรั้วลวดหนามฝ่ายไทยจึงได้แจ้งเตือนทำให้ทหารกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็กประจำกายยิงขึ้นฟ้า ทหารฝ่ายไทยจึงยิงตอบโต้ไปกระทั่งทหารกัมพูชาล่าถอยกลับไปนะครับคาดว่าทหารกัมพูชาน่าจะมากัน สองถึงสาม นายขณะนี้ยืนยันว่าเหตุการณ์ปกติและกองทัพภาคที่สองก็ตรวจเฝ้าระวังทหารกัมพูชาที่รุกล้ำและลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดซึ่งเรามีมาตรการที่ดูแลตรงนี้อย่างอยู่แล้วอย่างใกล้ชิดครับ